สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องการแสดงผลและการรับข้อมูล ซึ่งเป็นเนื้อหาในส่วนของบทที่ สาม กันค่ะ การรับข้อมูล การรับข้อมูลจะใช้ Scanner Scanner คือคำสั่งที่ป้อนค่าทางแป้นพิมพ์แล้วแสดงออกทางหน้าจอ โดยใช้ import java util scanner เหนือการประกาศคลาสนั่นเองค่ะ เราจะมาดูรูปแบบคำสั่งแสดงผลกันนะคะ รูปแบบคำสั่งแสดงผล เมื่อแสดงผลแล้วอยู่ที่บรรทัดเดิม เราจะใช้ชุดคำสั่ง system out print และอีกแบบหนึ่งก็คือ รูปแบบคำสั่งแสดงผลเมื่อแสดงผลแล้ว เราต้องการให้ขึ้นบรรทัดใหม่ เราจะใช้ชุดคำสั่งว่า system out println ค่ะ เมธอดที่เราใช้กันบ่อยๆ เมธอดที่เราใช้กันบ่อยๆ มีอยู่ด้วยกัน สาม รูปแบบค่ะ ได้แก่ next int next int สำหรับการรับข้อมูลแบบตัวเลขจำนวนเต็มค่ะ next double next double สำหรับการรับข้อมูลแบบตัวเลขมีทศนิยมค่ะ next next จะใช้สำหรับการรับข้อมูลแบบตัวอักษรนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างของ next int ซึ่งเป็นข้อมูลแบบตัวเลขจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีช่องให้เราใส่ค่าลงไป ในที่นี้สมมุติค่าว่า ให้เป็นเลข ห้า เมื่อเราใส่ค่าลงไป โปรแกรมจะรันค่า x ออกมาเป็นเลข ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่าง next double นะคะ next double ก็คือข้อมูลแบบมีจุดทศนิยมนั่นเองค่ะ แล้วจะมีข้อความให้เราใส่ตัวเลขเข้าไป เมื่อเราใส่ตัวเลขเข้าไป โปรแกรมจะรันค่า ตัวเลขที่เราใส่เข้าไปก็คือ สี่จุดห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่าง next string ซึ่งก็เป็นข้อมูลแบบอักษรนั่นเองค่ะ โปรแกรมก็จะให้เราใส่ชื่อลงไป สมมุติในที่นี้ว่าให้เป็น Alice โปรแกรมก็จะรันค่า Alice ออกมานั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเนื้อหาในบทที่ สาม แล้วพบกันในเนื้อหาบทที่ สี่ ต่อไปเลยนะคะ